โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ เป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต1 สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2528 โดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีความประสงค์ต้องการสร้างโรงเรียนประถมศึกษาในมหาวิทยาลัยที่ศูนย์รังสิต เพื่อเป็นโรงเรียนสวัสดิการของบุคลากร รวมถึงประชาชนบริเวณใกล้เคียง เปิดทำการสอนวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2529 ปัจจุบัน ดร.กาญจนาคล้ายพุทธ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีรองผู้อำนวยการโรงเรียน 3 ท่าน ดังนี้ 1. นางพัชราภรณ์ ระว้า รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานวิชาการ 2. นางพรพิมลโพทองนาค รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และ 3. นายเอกพงษ์ช่างเหล็ก รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานวิชาการ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยได้มีการพัฒนาเป็นหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้มีความสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษามากขึ้น จัดโครงสร้างหลักสูตรเป็น 3 โครงการ เพื่อตอบสนองความต้องการ ความถนัดของผู้เรียน และบริบทชุมชน จัดกิจกรรม PLC การจัดเวิร์กช็อป การประกวดนวัตกรรมการเรียนรู้ของครูผู้สอน ต่อยอดสู่การพัฒนาเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน ติดตามผลและนิเทศการจัดการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบ 2P Model ประเมินผลและรายงานผลการใช้หลักสูตร โดยครูผู้สอน และนำผลลัพธ์มาพัฒนาหลักสูตรต่อไป
ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ โครงสร้างการบริหารงานงบประมาณโรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ นำโดยท่านผู้อำนวยการกาญจนาคล้ายพุทธ ผู้อำนวยการโรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ นางพรพิมลโพทองนาค รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวสุทัศตาพงษ์พรทรัพย์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และนางสาวจิดาพัฒน์จำปาเทศ หัวหน้างานพัสดุและทรัพย์สิน และคณะครูฝ่ายงานงบประมาณ การบริหารงานงบประมาณของโรงเรียน มุ่งเน้นการบริหารจัดการ ทำงานตามระเบียบ ทัดเทียม ทันสมัย โปร่งใส ตรวจสอบได้ ใช้โมเดล 4M plus 1 ในการบริหารงานงบประมาณ ประกอบไปด้วย M1 Man M2 Money M3 Material และ M4 Management มีการกำหนดขั้นตอนในการทำงานเพื่อควบคุมคุณภาพด้วยวงจร PDCA ภายใต้ Moral การมีคุณธรรมในการทำงาน มีขอบข่ายงานการบริหารงานงบประมาณที่จะต้องทำตามขั้นตอน และมีภารกิจหน้าที่ทั้งหมด 22 ข้อ ที่จะต้องรับผิดชอบตามประกาศของกฎกระทรวง ทั้งนี้เพื่อให้โรงเรียนสามารถดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการที่วางไว้ ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นไปตามระเบียบ และสามารถตรวจสอบได้ การบริหารงานงบประมาณการเงินและบัญชี มีการวางแผนการดำเนินงาน รวบรวมข้อมูล ให้คำปรึกษา และแก้ปัญหาภายในงาน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เป็นประโยชน์ต่อทางราชการ พร้อมทั้งนิเทศ ติดตาม ประเมินผลการทำงาน และสรุปผลเพื่อรายงานผู้บริหาร การบริหารงานงบประมาณงานพัสดุและทรัพย์สิน ดำเนินการควบคุมการจัดซื้อ จัดจ้าง และการเบิกจ่ายพัสดุ จัดทำทะเบียนและตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ
ฝ่ายบริหารงานบุคคล โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ ภายใต้การบริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการ ดร.กาญจนาคล้ายพุทธ มีหัวหน้างานคือ นางสาวรุจิรัตน์ ธนดลชยากร และคณะทำงาน ข้อมูลครูและบุคลากร โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ ประกอบด้วย ข้าราชการครู พนักงานราชการ ครูอัตราจ้าง เจ้าหน้าที่ ครูชาวต่างชาติ และคนงาน รวมทั้งสิ้น 134 คน ฝ่ายบริหารงานบุคคล ยึดหลักการบริหารงานตามรูปแบบ PTS HR Model เพื่อเป้าหมายการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม เป็นทีมที่มีประสิทธิภาพ มีความรับผิดชอบ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของบุคลากรให้ดียิ่งขึ้น การดำเนินงานตามกรอบภาระงานบริหารบุคคล มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี วางแผนและจัดสรรอัตรากำลังอย่างเหมาะสม ดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการอบรมทั้งในและนอกสถานที่ จัดประชุมประจำเดือนเพื่อวางแผนและติดตามการทำงานของบุคลากรในโรงเรียน ส่งเสริมการประเมินเลื่อนวิทยาฐานะในการทำแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย และการประเมินผลการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการศึกษา จัดเก็บข้อมูลการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรอย่างเป็นระบบ ยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรเนื่องในโอกาสต่างๆ อาทิ แสดงความยินดีเนื่องในโอกาสได้รับรางวัล การได้เลื่อนวิทยาฐานะ เป็นต้น จัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้เกษียณอายุราชการ ดูแลงานสวัสดิการเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ครูและบุคลากร ทั้งแสดงความยินดีในโอกาสย้ายหรือรับย้ายครู ดูแลสวัสดิการเนื่องในโอกาสคลอดบุตร การสูญเสียสมาชิกในครอบครัว อีกทั้งยังประสานงานกับทางโรงพยาบาลในการตรวจสุขภาพประจำปีของบุคลากร เมื่อเสร็จสิ้นการดำเนินงาน จะมีการประเมินผลความพึงพอใจจากการเข้าร่วมกิจกรรมที่ดำเนินการโดยฝ่ายบริหารงานบุคคล พัฒนาและปรับปรุงการทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ดียิ่งขึ้น เช่น การปรับปรุงระบบลงเวลาการปฏิบัติงาน รวมถึงการพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์แก่บุคลากรได้อย่างเต็มศักยภาพ
ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ดำเนินงานตามโมเดลในการปฏิบัติงาน Happy ประกอบด้วย H Heart ทำด้วยใจ A Active ว่องไวมีพลัง P Perform ดำเนินการ P Personally เพื่อส่วนรวม และ Yield ผลลัพธ์ โดยใช้แนวคิดการบริหารจัดการอย่างคุณภาพ PDCA ประกอบด้วย Pre-Plan วางแผนการดำเนินงานตามขอบข่าย D Do ดำเนินงานตามขอบข่ายภารกิจของงาน C Check ร่วมติดตามให้คำปรึกษา และ A Act พัฒนาปรับปรุงวางแผนการดำเนินงานให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โรงเรียนได้ประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย อาทิเช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ เทศบาลเมืองท่าโขง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองหนึ่งหมู่ 13 หน่วยงานรักษาความปลอดภัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง คณะสาธารณสุขมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อส่งเสริมการดำเนินงานด้านความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียน โรงเรียนมีการตรวจสอบ ซ่อมแซม โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงาน ในการแจ้งซ่อมแซม ปรับปรุง เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการบริหารจัดการ จากแนวปฏิบัติดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาและหน่วยงานทางการศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ 1 โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 และโรงเรียนน่าอยู่ โดยมีบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมดี สะอาด สะดวกและปลอดภัย ส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนมีความสุข
โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ เปิดทำการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวน 54 ห้องเรียน แบ่งเป็น 3 โปรแกรมได้แก่ Smart Program จัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษา โดยมีวิชาเพิ่มเติม 3 รายวิชาดังนี้ 1. สตรีมศึกษา ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการวิชาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ ศิลปะ และคณิตศาสตร์เข้าด้วยกัน โดยเน้นให้นักเรียนเกิดความรู้ที่สามารถนำไปพัฒนาตนเอง เพื่อให้เกิดทักษะในการแก้ไขปัญหา และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในการดำเนินชีวิต 2. วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สอนโดยครูต่างชาติ ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนกล้าคิด กล้าพูด กล้าสื่อสาร สามารถสนทนากับครูชาวต่างชาติ โดยใช้ทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษเบื้องต้นในชีวิตประจำวันได้ 3. วิชาการสื่อสารและวัฒนธรรมจีน ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจในกระบวนการสื่อสารภาษาจีน ได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่เปิดกว้าง และสร้างพื้นฐานความรู้ ให้เกิดความสนใจที่หลากหลายให้กับนักเรียน เพื่อต่อยอดได้ในอนาคต English Program จัดการเรียนรู้โดยใช้ภาษาอังกฤษด้วยครูชาวต่างชาติ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ และสามารถนำความรู้ไปต่อยอดสู่อนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Kites requires wind, so you do that outdoors, right?
Teacher, can we do it in front of a fan?
<laughs> I guess you can try, but you would have to be careful.
Intensive English Program จัดการเรียนรู้โดยใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารด้วยครูชาวต่างชาติ ในรายวิชาภาษาอังกฤษจำนวน 7 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งแบ่งออกเป็น English Test Reading and Writing Phonics Conversation และ Grammar จากความมุ่งหวังเพื่อพัฒนาให้เป็นโรงเรียนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้าน เก่งภาษา ล้ำหน้าเทคโนโลยี เป็นคนดีนำสังคม เราจึงเน้นผู้เรียนในทุกด้าน ส่งเสริมผู้เรียนให้เรียนตามความสนใจของตนเอง กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง การจัดการเรียนการสอนของเรา เน้นการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมจากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้อง STEM Lab ห้อง STEAM ห้องดนตรี ห้องศิลปะ นาฏศิลป์ ห้องปฏิบัติการทางด้านภาษา พร้อมจะพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ เทคโนโลยี ศิลปะ ดนตรี กีฬา มีโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนลงมือทำ เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพโดดเด่นตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า มุ่งจัดการศึกษาที่ส่งเสริมสมรรถนะให้ผู้เรียนคิดเป็น หาความรู้เป็น ตั้งคำถามเป็น มีทักษะที่จำเป็น มีสุขภาวะทางโภชนาการ มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี ใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทัน และเกิดประโยชน์ร่วมกันได้อย่างเท่าเทียมและยั่งยืน บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก เช่น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน วิทยาลัยอุตสาหกรรมการบินนานาชาติ สถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ความร่วมมือด้านวิชาการกับหน่วยงานในระดับนานาชาติ ได้แก่ Cranford Community College และ Berkeley Academy สหราชอาณาจักร ยูหัว Primary School ประเทศสิงคโปร์ โดยได้มีการทำบันทึกข้อตกลงระหว่างกัน ในการเป็นโรงเรียนพันธมิตรคู่พัฒนา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านวิชาการ ภาษา และวัฒนธรรม และล่าสุดได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล เดป้า ให้เข้าร่วมโครงการ Coding for Better Life สร้างรากฐานอนาคตประเทศไทย